พอพอพอ
หากนางอัปสรของข้ารำไม่ดี โปรดตำหนิเถิด
ดีแล้วทั้งกันรำกันร้องแต่ข้าก็เศร้าใจอยู่ดีเจ้าก็รู้ใช่ไหมว่าเพราะเหตุใด
ข้ารู้ว่าความรักน่ะหนักใจ แต่สวรรค์ก็มีถมไป ข้ารู้ว่าท่านต้องการผู้ใดมาครอบครองพะยะค่ะ
ก็จริงอยู่ ว่าข้าจะชมหญิงใดก็ได้เว้นแต่นางมัทนาไม่มีหญิงผู้ใดมาเทียบเคียงได้ จิตรส ที่ข้าสั่งเจ้าให้เข้าไปหาลูกเจ้าหาได้หรือไม่
เทวะ ข้าบาทไพรพลาตามโหราหา ผู้มีนามนารถทั่วทุกแดนในฟ้าขวาจรดขอบนภา ไปทั่วแดนมนุษย์สุดไกลไม่เว้นแห่งใดกระทั่งขอบสุดขอบจักรวาลไปทั่วแดน บันดาลทั่วสถานทุกที่ไปไปไปแคว้นแดนใดข้าบาทได้วาดรูปอนงงามงอนมาเพื่อถวายมหิศรขอองค์อมรจงทอดพระเนตรดูปา
มาเถอะนำรูปขึ้นมา ล้วนจะเป็นรูปที่งดงามแต่ก็ยังสู้นางมัทนาไม่ได้
ฉะนั้นต้องคิดแผนใหม่ให้ได้ดังใจพระองค์
จะคิดอย่างไรเล่าข้าหมดปัญญาละ
ข้าบาทขอทูลบัดนี้ ยามที่ข้าเที่ยวไป ข้าได้พบวิทยากรท่านหนึ่ง มีนามว่ามายาวิน เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาคม สามารถสะกดจิตและถอนอาคมได้
เขาอยู่ไหน
ข้าได้เห็นเองแล้ว
เช่นนั้นเขาคงจะวิเศษแล้ว
ข้าทราบแล้วจึงกล้านำตัวเขามา
พามาด้วยหรือ
นี่มายาวิน มาเข้าเฝ้าเจ้าด้วยความจงรักภักดี
หม่อม หม่อมฉันชื่อมายาวิน มีวิชาด้านความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์มากมาย หม่อมฉันพร้อมที่จะรับใช้ท่านสุเทพแล้ว โอมเพียง ตามข้ามา
ทำไมนางมาแล้วยังไม่ยอมพูดจาและสบตากับข้า
เพราะนางกำลังตกอยู่ในมนต์สะกด เดี๋ยวข้าจะรีบแก้มนต์ให้เดี๋ยวนี้ นางมัทนาสุดสวย ถ้าหากท่านสุเทพถามอะไรเจ้า เจ้าจงตอบด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานน่าพึงพอใจ ไม่ว่าเจ้าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม เจ้าจงรีบตอบโดยเร็วพลัน
ข้าเข้าใจแล้ว หากองค์สุเทพนั้นตรัสถามอะไรหม่อมฉันก็จะตอบในทันที
มัทนาคนงามพี่นั้นหลงรักเจ้ามานานแล้วเจ้าบอกพี่มาเถิดว่าเจ้าก็รักพี่เช่นกัน
หม่อมฉันจะรักหรือไม่รักท่านก็ไม่สามารถขัดขวางของท่านได้
มัทนาที่เจ้าพูดมานั่นจริงหรอตอบข้ามา
หม่อมฉันจะขอตอบท่านว่า หม่อมฉันจะพูดแต่สิ่งที่ท่านต้องการ
จะรักหรือไม่รักน้องจึงไม่บอกสิ่งที่น้องต้องการได้เล่า
จะรักหรือไม่รักก็แล้วแต่ท่าน ท่านต้องการอย่างไร
ข้ารักเจ้าและหวังว่าเจ้าจะรักข้าเช่นกัน ความรักของพี่นั้นละเหี่ยใจ หากไม่ได้แอบอิงเจ้า
ความรักของท่านนั้นจะหาความน่าละเหี่ยใจเพราะเพียงได้อิงแอบชิดอย่างนั้นเหรอ
โอ้มัทนา ทำไมเจ้าไม่ตอบในสิ่งที่ข้าถาม
โอ้ท่านเทวดา มัทนาจะตอบในสิ่งที่ท่าน ได้ถามมาแล้ว
งาม ทำไมเจ้าใจแข็งกับข้าแบบนี้
โอ้ถึงหม่อมฉันจะบอบบาง แต่ดิฉันจะต้องทำใจให้แข็งแรง
ถ้าหากข้าจะกอดจูบเจ้า เจ้าจะว่าอย่างไร
จะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม แต่หม่อมฉันจะไม่ทำหน้าที่ของหม่อมฉันให้ขาดตกบกพร่อง
มายาวิน ทำไมนางถึงเป็นเช่นนี้ เหมือนคนที่กำลังไม่มีชีวิตจิตใจ เหมือนข้ากำลังคุยกับหุ่นยนต์
ท่านสุเทพที่นางเป็นอย่างนี้เพราะฤทธิ์มนต์สะกด ซึ่งบังคับให้ตอบเรื่องราวได้ แต่บังคับจิตใจคนให้ชอบนั้นหาทำได้ไม่ แต่ถ้าท่านต้องการให้นางคอยรับใช้ท่าน ข้าอาจผูกใจนางด้วยเวทมนต์ไม่ให้ขัดคำสั่งท่าน บังคับให้เป็นข้ารับใช้ท่าน
แต่ข้าไม่อยากได้นางในวิธีนี้ เจ้าจงรีบไปคลายเวทมนต์เพื่อข้าจะได้สมใจกับนาง
น้อมรับพระประสงค์ อันเวทมนต์ที่ผูกจิตใจนางอยู่นี้ จงคลายออกนะบัดนี้ คลายอย่างช้าอย่างช้า โอ้เพียง
โอ้แม่โฉมงาม ดังสว่างไสวดังสายฟ้า เจ้าจะรีบไปไหน
องค์สุเทพของฉันมาที่นี่ได้อย่างไรเพคะ หม่อมฉันจำได้ว่าหม่อมฉันกำลังเก็บดอกไม้อยู่ และหม่อมฉันก็มาอยู่ที่นี่เลย
ข้าใช้คนของข้า ทำเวทมนต์ใส่เจ้า เจ้านั้น อย่าเศร้าใจไปเลย ข้าเพียงต้องการจะรู้ว่าเจ้ามีใจให้ข้าหรือไม่
หม่อมฉันไม่ได้รักพระองค์เพคะ
หากเจ้ายังไม่มีใคร เจ้าได้โปรด รับรักข้าไว้เถิด
ตอนนี้หม่อมฉันยังไม่ใฝ่เรื่องนั้น
เจ้ามีคนอื่นแล้วใช่ไหม
หม่อมฉันยังไม่เคยมีชายใดเพคะ
หากเจ้ายังไม่มี เจ้า รับความรักจากข้าไปด้วยที
แต่หม่อมฉันไม่ได้รักพระองค์หรือจะให้หม่อมฉันกราบพระองค์
เจ้าจะไปไหน
หม่อมฉันอยู่ที่นี่ก็จะทำให้พระองค์รำคาญ
ใครบอกเจ้าว่าข้านั้นรำคาญ
หม่อมฉันสังเกตเห็นได้เองเพคะ
เจ้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของข้า เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนบ้าหรือคนโง่หรือไง
หม่อมฉันไม่ได้บังอาจมาดูถูกองค์เพคะองค์อย่างนั้นเพคะ หม่อมฉันเป็นเพียงมัทนา
นางมัทนา เจ้านี่ช่างเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก คำพูดแต่ละคำพูดที่พูดออกมา มักจะเป็นคำพูดที่ไม่ดี
หม่อมฉันพูดอย่างเต็มใจเพคะ
ฉะไหนเจ้าก็ไม่นึกรักข้าแล้ว ข้าจะขอสาปแช่งเจ้า เหมือนที่ข้าต้องการ
หม่อมฉันเต็มใจที่จะรับใช้ท่านเพคะ แต่หม่อมฉันขอเกิดเป็นเพียงดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมและมีประโยชน์แก่ตัวท่าน
วิน เจ้าจัดหาดอกไม้ที่นางมัทนาต้องการได้หรือไม่
ได้ ดอกไม้ที่พระองค์ทรงตรัสถามมานั้นมีอยู่ในสวนนันทนอง ที่พระมเหสีพระอินทร์ทรงโปรด เห็นจะมีอยู่แต่ในสวงสวรรค์ในดินแดนมนุษย์นั้นไม่มี
ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไร
ไม้นี้ชื่อว่ากุพัสกะ มีสีแดงเหมือนผู้หญิงเวลาอาย แล้วมีขนาดใหญ่และส่งกลิ่นหอมอีกด้วย รวมทั้งยังมีหนามมากมายเหมือนมีเข็มอยู่ อีกทั้งยังมีรสชาติหวานอร่อย
เจ้าพอใจในดอกไม้นี้ไหม
หม่อมฉันทรงพอใจเพคะ และหม่อมฉันก็ขอบคุณที่ท่านทรงเมตตาหม่อมฉัน
ด้วยอำนาจของข้า ข้าจะขอสาปแช่งเจ้าให้เป็นดอกไม้ชนิดนี้
ไอ้ดอกนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ บางทีสมมติพระอาจารย์รู้จัก
ได้ยินใครเชื่อหรือ
พบดอกที่คุณของคุณได้แล้วขอรับ
รีบไปวิ่งไปเรียนท่านอาจารย์ให้ทราบเดี๋ยวนี้
ได้ดอกไม้ที่เจ้าว่า
อยู่นี่เจ้าข้าข้าใช้เป็นผู้ประสบพบดอกอัศจรรย์
ตูข้ามาพร้อมกัน
นี่อย่ามัว
เถียงกันรีบเก็บดอกมาให้เราพัน
โอ้ยเจ็บพิลึก
แกสองคนน่ะมันดื้อไร้ความนับถือ จึงขัดคำเราผู้ใหญ่ ช่างเถิดไม่จำเป็นต้องใช้
ดีแล้วเชิญไป ถูกน้ำเล่นบ้างละดี
โอ๊ย ช้าก่อน นี่ไม่ใช่เป็นดอกไม้ธรรมดา ข้าอยากให้พวกเจ้ารีบขุดไป
โอ๊ย เจ็บจัง
อ่ะ หยุดก่อน นี่ไม่ใช่ไม้ธรรมดา แต่นี่เป็นเทพธิดาที่จุติจากแดนสวรรค์ พวกเจ้าอย่าร่ำไร ช่วยยกกันไปที่อาสมข้าเถิด
นี่เรามาถึงที่ใดกันแล้วนี่ เดินอีกต่อไปก็คงตามทหารไม่ทัน งั้นเจ้าจงนำพวกทหารนะพาพานไปก่อน ไปให้ไปดูว่าที่อยู่ของพระอาจารย์ วิทัศยศิลป์อยู่ที่ไหน
พระเจ้าค่ะ
โอ้โหระลึกขึ้น แล้วก็สุดจะเสียดาย ได้ได้พบประสบหลาย มิขาแล้วบอกเคยเห็น ความงามอร่ามทุ่งวรกายะดังเช่นดนูละเลิงเล่นจนละไล่ณวันนี้
ขณะนี้ข้าได้พบที่อยู่อาศัยของพระอาจารย์แล้วพระเจ้าข้า
ดีมาก งั้นเราจงไปพักกันเถอะ
ทหารผู้นี้ได้เดินทางล่วงหน้าองค์ท้าวไชยเสน
อันภูมินาถเสด็จประพาสพักแรมหนใด
เออ แกล้งลง ทรงเดินทางมาเรื่อยๆ ทรงพอพระทัยที่ใดก็พักที่นั่น
ตัวเราเป็นเจ้าของบ้าน มาเถิดจะมาเถิดเทพธิดา ข้าขอต้อนรับท่านองค์ท้าวชัยเสนด้วยความยินดี มัทนาเอ้ย
พระบิดาเจ้าข้า ดิฉันได้เตรียมอาหารเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญพระบิดาและท้าวเชียเสวยนะเจ้าค่ะ
เอ๊ะกุสุบิน เห็นหรือว่าเมื่อกี้นี้เทวนารีได้เสด็จมาณศาลา
ทอดพระเนตรเห็นดรุณีวิเศษไซร้ พระมุนีท่านเลี้ยงไว้ ด้ามบุตรี
หาความวิไลเปรียบ ถ้าข้าได้มาครอบครองคงจะชื่นฤดูเย็น
ข้าขอเชิญท่านเข้าไปในอาสมเถิด
เชิญท่านอาจารย์นำทางไปเถิด โอ้โอกระไรเลย บอกไม่เคยนับก่อนการ พอเห็นก็สับสานฤดีรักบอกหักหาย ยิ่งโยนว่านิดา แล้วก็ยิ่งร้อนจะคลายเพลิงรวมประชุมกายณอุราลาลดช้าก่อน ดูเห็นณประตูรำไรดับหนึ่งจะมีใครจะ กระจกพระอาสม
โอ้ว่าอนาถใจ ไฉนเป็นฉะนี้ แต่ไรก็ไม่มี มนะนึกระเหระหน ไม่เคยจะเชื่อว่ารตินั้นจะสัปดน มาสู่ ณ ใจตน และจะดึงระทมระทวย ครานี้ สิบชาย อยู่รูปวิเศษสาร ใจวาบและหวาดกลัวและหวาดปาน ฤดีนั้นจะโลดละลอย
พัฒนา พี่ได้ยินว่าเจ้าก็มีใจให้พี่เช่นกัน ฉะนั้นพี่จึงดีใจที่เจ้าก็มีใจให้พี่เช่นกัน
หม่อมฉันเคยได้ยินคำสุภาษิตโบราณไว้ว่า ผู้ชายยามใดรักก็มักจะมีหลายลิ้น
ถ้าพี่มีหลายลิ้น ทุกๆลิ้นของพี่ก็คงบอกรักแค่นางคนเดียว
หม่อมฉันได้ยินคำปฏิญาณตนจากพระองค์ หม่อมฉันก็จะจงรักภักดีกับพระองค์เพคะ
ฉะนั้นพี่ก็ยินดี
ถวายบังคมเพคะ ได้ยินว่าพระองค์กลับจากประพาสป่าแล้ว แต่เหตุใดพระองค์ถึงมิเสด็จตำหนักหม่อมฉัน หรือว่ามีคนรั้งไว้มิให้เสด็จ ปล่อยให้หม่อมฉันนั่งรออยู่ที่ตำหนักพระองค์ให้เสียเวลาทำไมคะ
อันว่าหม่อมฉันหรือจะรั้งพระองค์มิได้ หากพระองค์ต้องการเสด็จ หม่อมฉันก็ไม่ได้ขัดพระทัย
ที่พระองค์ทรงโปรดเจ้าก็เพราะว่าเจ้าไม่เคยขัดใจละสิ หญิงใดที่ขัดใจผัว ผัวก็คงมิรักได้นาน ต้องช่างประจบประแจง ตัวข้านี้เป็นถึงธิดากษัตริย์ จึงประจบประแจงไม่เป็น ไหนจะสู้ธิดาพระโยคีได้
อะจันทีเจ้าเกินไปแล้วนะ ไปมัทนาอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์หาสาระอะไรไม่ได้เลยไป
อีโสภณีทำเป็นประจบประแจงผัวไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว
ฉะนั้นเรารีบกลับตำหนักเถอะเพคะ หม่อมฉันมีแผนการดีๆจะถวายเพคะ
นางท่อมอรลีอัปลักษณ์เจ้ามีธุระอันใดเล่า หรือว่าเกิดเหตุแก่จันทีธิดาอันเป็นลูกรักของข้า
พระราชธิดาให้หม่อมฉันนำพระราชสาระสำคัญมาถวายเพคะ
ถวายบังคมเสด็จพ่ออันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของลูก หม่อมฉันมีเรื่องจะให้เสด็จพ่อช่วย บัดนี้ท้าวชัยเสนได้มีพระชายาใหม่ ซึ่งสร้างความคับแค้นใจให้กับลูกมาก หากเสด็จพ่อกรุณาได้โปรดยกทัพมาล้อมกรุงหัสตินาปุระ เพื่อทำการแก้แค้นให้หม่อมฉันด้วยเถิด หม่อมฉันขอกราบขอบพระทัยเสด็จพ่อล่วงหน้านะเพคะ
ฮึไม่ได้การละ เราจะต้องทำการแก้แค้นให้ลูกของเรา ทหาร ทหาร จัดทัพเตรียมล้อมหัสตินาปุระ แก้แค้นให้ลูกข้า ราตรีกลางพยาค่ะ
ข้าไม่นึกว่า จันทีจะโกรธแค้นเรามากเพียงนี้ ถึงบอกให้พระบิดายกทัพมาตีเมืองเรา ตอนนี้มัทนาก็ยิ่งไม่สบายอยู่ ข้าว่าจะกลับไปเยี่ยมนางสักหน่อย เจ้าไปกับข้านะสุพาง
พระเจ้าค่ะ
ได้ยินมาว่าหม่อมฉันได้ข่าวว่าองค์พระสวามีจะกลับมาถึงพระนครในคืนนี้เพคะ
แล้วข่าวการสงครามเป็นยังไงบ้าง
ฝ่ายสมเด็จพระบิดาก็ยังคงยกทัพเข้าไปตีเมืองของพระสวามีอยู่เรื่อยๆ แต่ทัพของพระสวามีก็ยังคงรับมือได้อยู่เพคะ
บัดนี้มีผู้ชายตรงอกตรงใจลูกเพคะ เห็นเห็นทีว่าจะเป็นองค์เหนือหัวไชยเสนแน่แล้วเพคะ
เถิดท่านอาจารย์จงรีบทำพิธีเถิด
นั่งของมันอยู่แล้วเนี่ย
นันที่วันธนะ นี่ใครกันหรือจึงมานั่งอยู่ที่นี่
แกมาจากไหนไม่รู้หรือ นี่เป็นที่ส่วนหลวง
เจ้าพระคุณโปรดอภัยให้ข้าด้วย พระชายามัทนารับสั่งให้ข้ามาที่นี่
จริงหรือเกษณี
ชายามิตรพรเกล้าเป็นจริงเพคะ
นันที่วันธนะงั้นเจ้าลองค้นกระเป๋ามันดูสิ
พะยะค่ะ
อันนี้คืออะไร
พระนางมัทนาสั่งให้ข้ามาทำเสน่ห์กับเขาแล้วก็พระสุภางทหารเอกของ ทหารเอกของพระองค์
จริงหรือเจ้าพรามเท่า
ฉันใดเล่าเจ้าจึงมุสาได้เช่นนี้ ผู้ใดสั่งเจ้ามาหรือ ข้ารับใช้องค์เหนือหัวด้วยความจงรักภักดี อีกอย่างพระนางมัทนาทรงรักพระสวามียิ่งนัก เหตุใดเจ้าใส่ความเช่นนี้
เจ้านี่ช่างเจรจาสาสายนัก ยิ่งพูดยิ่งนัวโกหกข้าได้อย่างไร เจ้านี่นะ อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน นันทิวันรัก มึงไปเอาเชือกมันมัดมัน ดีมาก นันทวันรัก
แล้วตามทำเท่านี้ล่ะ
มันมีความผิดมากนะ จับมันแห่รอบเมืองแล้วเนรเทศมันเสีย
เอาทหารจับสุพังไป
แล้วก็ไปจับนางมัทนาด้วยนะ
ฉันทราบว่าเกิดเรื่องหมัดตีกับถนนขึ้นแหม่แหม่น่าเจ็บใจนางมัทนายิ่งนัก เสด็จพี่อุตสารักษ์ยังจะทรยศได้ คงไปเรื่องสงครามอีก เอาอย่างนี้ไหมเพคะ หม่อมฉันจะทูลเสด็จพ่อเรื่องเข้าใจผิด แล้วให้ยกทัพกลับไปนะเพคะ
เก่งจริงนะจันทีที่คิดออกไปให้ข้ายอม แต่ฝันไปเถอะข้าคอยดูนะข้าจะตัดหัวมัคคราชราชามาฝากเจ้าให้ได้
ตาเฒ่าวิทูลมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป
มันคงจะมีเรื่องสำคัญจริงๆ ให้มันเข้ามาสิ
เจ้าค่ะ
เจ้ามีเรื่องสำคัญอะไรว่ามาสิ
หม่อมฉันมีความจริงจะมาสารภาพพระเจ้าค่ะ แท้จริงแล้วพระนางมัทนามิได้รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย หม่อมฉันถูกพระนางจันทีและนางค่อมอัปลักษณ์บังคับขู่เข็ญให้มามาทำพิธี เพื่อใส่ร้ายพระนางมัทนาให้เป็นชู้กับสุพังพระเจ้าค่ะ
ข้านี่ช่างโง่จริงเลย มารู้ตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เพราะข้าได้สั่งฆ่านางทั้งสองไปแล้ว ข้านี่ไม่สมควรตายจริงเลยโหวะ
ช้าก่อนพระเจ้าข้า หม่อมฉันหาได้ประหารสองคนนั้นไม่ สุพังขออาสาออกรบ จนสิ้นชีวิตในสนามรบ ส่วนนางมัทนาหม่อมฉันได้ปล่อยนางกลับสู่หิมวันพระเจ้าค่ะ
ดีจริง ถ้างั้นเราไปตามมัทนากลับมาเถิด
พระเจ้าค่ะ
ข้าแต่องค์สุเทพผู้ยิ่งใหญ่ ณ ตอนนี้หม่อมฉันมีเรื่องเศร้าใจในความรัก หม่อมฉันจึงอยากอ้อนวอนขอให้ท่านช่วย
ข้าได้ยินคำอาวรณ์จากเจ้าแล้ว ข้ามีใจสงสารยิ่งนัก ข้าจะนำเจ้าไปอยู่สวนสวรรค์กับข้า เจ้าเห็นดีหรือไม่
หม่อมฉันมีรักที่มั่นคง จึงไม่อาจละทิ้งชายที่หม่อมฉันรักไว้ได้ ข้าขอขอบพระทัยพระองค์ ที่มีจิตเมตตาปราณีหม่อมฉันมาโดยตลอด แต่หม่อมฉันรับไว้ไม่ได้เพคะ
มัทนา เจ้านี้ช่างแปลกยิ่งนัก เหตุไฉนเจ้าถึงรังเกียจข้าหรือ ข้าอุตส่าห์รักและไว้ใจเจ้า จะเอาเจ้าไปอยู่สวนสวรรค์ เจ้าก็ไม่ไป หรือเจ้าจะยอมทนทุกข์ทรมานอย่างเช่นนี้เล่า ดังนั้นข้าจะสาปแช่งให้เจ้า เป็นกุหลาบที่รอคอยความรักอย่างนี้ตลอดนิรันดร์เถิด
โธ่ทูลกระหม่อมแก้วของหม่อมฉันมิน่าเป็นเช่นนี้เสียเลย องค์สุเทพและพระสวามีช่างใจร้ายเสียนี่กระไร โธ่ช่างน่าสงสารจริงๆ
เจ้ามานั่งทำอะไรที่นี่ ทำท่าโศกเศร้าเสียใจ หรือว่ามัทนา ชัญญาอาเป็นที่รักของข้า เกิดเหตุอันใดหรือ
พระนางมัทนาได้แต่เฝ้าวอนขอให้องค์สุเทพช่วยนางพ้นจากความทุกข์ สุเทพจึงชวนนางมัทนาให้ไปอยู่ด้วยกันบนสวรรค์ แต่นางมีความมั่นคงในความรักที่มีต่อพระองค์ยิ่งนัก จึงไม่ยอมไป จึงทำให้องค์สุเทพไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง จึงสาปแช่งให้นางกลายเป็นดอกกุหลาบตลอดกาล
โธ่ นี่ข้ามาไม่ทันหรือนี่ เพราะความโง่เขลาของข้าแท้ จึงทำให้นางต้องถูกสาปเป็นดอกกุหลาบตลอดไป ข้าจะนำดอกกุหลาบนี้ไปที่วังของข้า เพื่อที่ข้าจะได้อยู่กับนางตลอดไป
ทรงพอพระทัยมิใดเจ้าคะที่นั้น
ห้าคน ห้าคน
ท่านมายาวิน
ช้าก่อน ช้าก่อน
อะไร
จิตรสใช่ไหมวะ
ตามพระประสงค์ของข้า
อีดอกมึงแก อย่าเพิ่งฟังต่อไปก่อน
ไม่มีเจ้าคอยจัน
ขับพระองค์ขับที่มีไหล ข้าจะมาถามพระองค์
มึงถามโน่คนนี้นะ
โอเบสุพางเจ้านี่
If my
ช่างเจรจานะ ยิ่งพูดยิ่งใส ยิ่งพูดยิ่งไว
Come find me, your
ข้ากลัวร่ำมองไม่เห็น
and It's hidden deep within my soul. So I'll bury my treasure and bury it deep. With all of my footprints, I've hidden the keys. You can find them at the bottom of this sea. Search across the oceans for who you are. Been lost for too long, searching for a secret. In coming home, we find we have. Search across the oceans for who you are. Been lost for too long, searching for a secret. In coming home.